สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะฮะ จัดส่งนะครับกับคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด นะครับ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะฮะอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าใหม่ด้านหลังเป็นผานอ่าเป็นโรตารี่นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสาม นะครับมือสองเก็บงานทำสีให้นะครับเช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้จะส่งลูกค้าอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ สนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทั้งสองสาขานะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านตาคอตำบลวังบัวนะครับ ลูกค้าที่ชมผ่านทาง YouTube Facebook นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับมี รถแทรกเตอร์ให้เลือกชมหลากหลายรุ่นนะครับ ข้างหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสวัสดีครับ